สวัสดีครับผม The Najjii นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาลงถ้ำมังกรอุปกรณ์ระดับ แปด ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน patch ล่าสุดนี้นะครับก็หลายๆคนเนี่ยก็ทวงถามเข้ามานะครับผมก็ขอโทษด้วยจริงๆที่ทำช้าไปนิดนึงนะครับแต่วันนี้เราก็ได้ทำแล้วนะครับโดยที่ผมจะมาทำในเหมือนเดิมนะครับหลักสูตรที่เน้นผ่านชัวร์นะครับไม่ได้เน้นเร็วมากนะครับแต่ก็จะพยายามไม่ให้เสียเวลานะแล้วก็จะลงทั้งสามแบบเลยนะครับทั้งแบบที่ใช้เซอินใช้เบริก้าแล้วก็ใช้สปีนาก็ผ่านได้นะครับและตัวละครที่จะมาช่วยให้เราผ่านได้ชัวร์ๆเนี่ยก็คือตัวของโคลอี้นะครับเป็นอัศวินทั่วไปตัวหนึ่งที่หลายๆคนก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะเราก็จะมาได้ใช้ในงานของถ้ำมังกรอุปกรณ์นี่แหละนะครับมือใหม่ที่ยังไม่มีนะครับก็ลองไปหาเลือกจากใบเลือกอัศวินทั่วไปดูนะครับแล้วเราก็จะมาเจาะลึกถ้ำมังกรนี้นะครับว่ามีวิธีผ่านเนี่ยหลากหลายแบบเลยนะครับแล้วก็ของที่ drop จากถ้ำมังกรอุปกรณ์ระดับแปดเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อได้แล้วก็ตั้งการต่อสู้ซ้ำแบบไหนดีอะไรประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ของไม่ได้แน่นมากนะครับคือเป็นชนชั้นกลางอย่างผมเนี่ยก็คือไม่ได้แบบมีของ top อะไรเยอะแยะมากมายครับแต่ก็คิดว่าน่าจะพอมีของลงถ้ำมังกรระดับสูงๆได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะใช้ทีมแบบไหนรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมแรกนะครับที่เราจะมาลงกันวันนี้นะครับก็คือทีมของเซอินนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับตัวที่เราพูดถึงว่าเป็นพระเอกของวันนี้เนี่ยก็คือตัวของโคลอี้นะครับโคลอี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลยนะ โคลอี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับหรือว่าดองเอาไว้ใน ไอ ดี ใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำว่าให้หามาสักตัวหนึ่งนะครับเวลสี่สิบเฉยๆก็ได้ไม่ต้องอัพเป็นห้าสิบก็ได้นะครับเพื่อเอามาลงปีกแห่งพายุระดับแปดโดยเฉพาะเลยนะครับ passive ของโคลอี้เนี่ยมันช่วยลด damage เวทให้ทีมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นมังกรปีกแห่งพายุจะตีเราไม่เข้าเพราะว่ามันเป็น damage เวทนั่นเองนะครับแล้วก็ท่าที่สำคัญของโคลอี้ในการที่จะมาใช้ในการผ่านดันนี้เนี่ยก็คือถ้าได้เวลาเก็บกวาดแล้วนะครับก็คือมันจะช่วยเพิ่ม cooldown ให้มังกรฝั่งนู้นนะครับหนึ่งร้อยวินาทีทำให้มันอ่ะใช้ท่าใส่เราไม่ได้โอเคท่ามันจะโกงแค่ไหนก็ตามมันจะช็อตมันจะเพิ่ม cooldown เราอ่ะเราไม่ต้องใส่ตัวละครหรือใส่โพเทนไปกันในพวกนั้นนะครับคือใช้โคอี้เนี่ยเปิดเกมเพื่อ ให้มันติด cooldown แล้วก็ตีเราด้วย skill ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับและท่านี้มันมี cooldown ร้อยวินาทีเท่านั้นเองนะครับทำให้มันสามารถวนท่าได้เว้ยก็คือมังกรติด cooldown ร้อยวิพอครบร้อยวิปุ๊บโคอี้ใช้ได้อีกรอบพอดีมังกรก็จะไม่ได้ออก skill เลยนะครับทำให้เราสามารถจ่าย damage ใส่มันได้เรื่อยๆเป็นกระสอบทรายเลยนะครับจนมันตายนะเงื่อนไขง่ายๆนะครับก็แค่อย่าให้เกิน turn ที่ห้าสิบเพราะว่าหลังจาก turn ที่ห้าสิบไปเนี่ยมันจะโหดจัดๆนะครับมันตีธรรมดาก็แรงนะครับดังนั้นคิดว่าน่าจะเป็นเงื่อนไขที่ไม่ยากเกินไปสำหรับชนชั้นกลางหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่มาสักพักแล้วก็เริ่มจะมีของแล้วเนี่ยก็น่าจะผ่านได้จริงๆเราไปอัดของให้เฉพาะตัวที่เป็นตัว damage หลักเนี่ยก็ผ่านได้ง่ายๆนะครับ ท่าที่สองของโคลอี้ก็เป็นท่าสำคัญนะครับเพราะว่ามันช่วยทำการ debuff แทนตัวของพวกราเชลอะไรอย่างนี้นะ แต่มันใช้ได้เฉพาะโหมดนี้เท่านั้นนะครับคือมันจะสามารถทำให้มังกรเนี่ยโดนความเสียหายมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังป้องกันของมังกรอีกลงอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมด สิบสอง turn เห็นไหมมันเหมือนราเชลเป๊ะเลยแล้วก็เยอะกว่ามา สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะของราเชลเนี่ยมันแค่ เจ็ดสิบ แต่โคลอี้เนี่ยมันลดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ได้เฉพาะโหมดนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะโหมด dungeon ถ้ำมังกรนะของที่เราจะเน้นใส่ให้โคลอี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับใส่เกราะให้มันพอโดนตีธรรมดาแล้วไม่ตายนะแล้วก็ ใส่อัญมณีที่ช่วยลด cooldown นะครับจะเป็นอัญมณีของคณะปฏิวัติก็ได้นะครับจะเป็นอัญมณีของสี่จักรพรรดิก็ได้นะครับที่ช่วยลด cooldown ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ช่วยได้แล้วนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันสามารถวนท่าหนึ่งเนี่ยได้ชัวร์ๆนะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็จะต้องลุ้นนิดนึงนะครับแต่ถ้าใส่มาสักเม็ดนึงเนี่ยรับรองว่าผ่านแน่นอนนะครับจบสำหรับโคอี้นะครับผมจะอธิบายแค่รอบเดียวนะสำหรับโคอี้ส่วนตัวอื่นๆไม่มีอะไรนะครับเรามีเซอินที่เป็นตัว damage หลักนะครับผมก็ใส่ของให้เซอินเนี่ยแน่นพอสมควรเพราะว่าผมเลี้ยงเซอินตัวนี้มานานแล้วแต่ถ้าของเราไม่แน่นขนาดนี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าจะจบช้าลงเพราะว่า damage เราจ่ายช้าลงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากบางคนก็ขอแค่ผ่านรอบเดียวใช่ปะจะได้ฟาร์มวันละสิบรอบจากฟาร์มแบบอัตโนมัติได้อะไรประมาณนี้นะก็คือกวาดล้างได้ทุกวันอะไรเงี้ยขอผ่านรอบแรกก็พอก็ไม่ต้องไปเน้นเรื่องเวลาก็ได้ผมวันนี้ผมมาเพื่อสอนให้ผ่านชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับส่วนตัวอื่นๆก็ใส่มาเพื่อ buff damage ให้เซอินให้มากที่สุดนะครับตัวของ ไอรีนนะครับใส่มา buff คินะครับแล้วก็เพิ่ม damage กายภาพนะส่วนตัวนี้ใส่มาทำไมนะครับตัวของอาริสใส่มาทำไมตัวของอาริสใส่มาเพื่อความชัวร์ในการวนท่าให้กับโคลอี้แล้วก็เซอินนะครับเพราะว่าเซอินเนี่ยฟันไปทีติด cooldown ประมาณสามสิบวิเนี่ยมันจะได้วนได้เร็วๆนะครับแต่ว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้นะครับใครที่ไม่ชอบแบบมีตัวออกไปตีโต้แล้วมันจะเสียเวลาเสียแอนิเมชันนานเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่เป็นตัวอื่นก็ได้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมลองแล้วผ่านได้เหมือนกันนะครับ โอเคทีมประมาณนี้นะเราไปดูกันในเกมว่าเล่นประมาณไหนนะครับ เอาล่ะเข้ามากันในเกมนะครับ step ของการใช้โคลอี้เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับจริงๆไม่ใช้โคลอี้เนี่ยผ่านได้ไหมผ่านได้แต่ของมันต้องแน่นมากไงถ้าใช้โคลอี้ก็จะประหยัดทรัพยากรเราไปได้เยอะเพราะเราไม่ต้องมากันช็อตกันเพิ่ม cooldown อะไรอย่างนี้นะผมเปิดด้วยการใช้ท่าหนึ่งของ โคลอี้จะเห็นว่ามังกรโดนเพิ่ม cooldown เป็นร้อยวินะครับเราก็ใช้ท่าบนของโคลอี้ตามมาทำให้มังกรเนี่ยติด debuff ทำให้โดนโจมตีแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเซอินก็ฟันปับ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 เข้าไปหนึ่งล้านนะครับโดยที่เราเราต้องรอให้เซอินได้แปลงร่างนะครับถ้าเซอินได้แปลงร่างเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกสามเท่านะระหว่างนี้เราก็ให้โคลอี้นะครับวนท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับเราก็เห็นว่ามังกรเนี่ยไม่ได้ใช้ skill สักทีนะมันตีธรรมดาแล้วมังกรมันจะลด cooldown ให้ตัวเองก็จริงแต่มันลดแค่ห้าวิไงโคลอี้เนี่ยมันออกไปโฉบทีนึงอ่ะมันหายไปร้อยวินะครับคือมันจะโดนเพิ่ม cooldown ไปร้อยวิแล้วโคลอี้ก็มี cooldown อยู่ประมาณร้อยวิแล้วเรามีมีอัญมณีลด cooldown ให้โคลอี้ดังนั้นโคลอี้ไวกว่า cooldown ของมังกรแน่นอนนะครับเราจะวนท่าหนึ่งโคลอี้ได้เรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ก็ให้เซอินเนี่ยฟันหลอยฟันหลอยไปนะครับพอเซอินแปลงร่างได้ไม่ไหร่แป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับเนี่ยฟันทีละเกือบล้านเกือบล้านนะครับ damage จุดอ่อนใน patch ปัจจุบันนะครับมันจะทำงานโดยการที่ยิ่งมอนเลือดน้อยเนี่ยจุดอ่อนเนี่ย damage จากจุดอ่อนเนี่ยก็จะยิ่งแรงมากนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาคำนวณอะไรประมาณไหนนะแต่ว่าเอาเป็นว่ายิ่งมอนลดเลือดลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ยไม่เพิ่งกลับมาเล่นจุดอ่อนเนี่ยมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับโอเคพอเซอินแปลงร่างเนี่ยก็จะฟันดอกละ สองสาม ล้านได้แล้วนะครับเราก็จะจบเกมได้ไวยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ผ่านมาประมาณสามนาทีแล้วนะบอสก็ยังเหลือเลือดอีกพอประมาณนะครับผมก็ให้โคลอี้เนี่ยวนท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ได้ใช้ท่าสักทีเห็นไหมมังกรเนี่ย ระดับแปดนะครับท่าแรงมีช็อตมีเพิ่ม cooldown จำเป็นต้องใส่ตัวกันช็อตตัวกันเพิ่ม cooldown ใส่ poten กันช็อต poten กันเพิ่ม cooldown กันสะท้อนอะไรอย่างนี้ไหมไม่ต้องนะครับก็เอาอารากอนมาแก้ปัญหาเรื่อง การสะท้อนนะครับจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนของเซอินเรามากนะครับแล้วก็เอาตัวของโคลอี้มาแก้ปัญหาเรื่องการช็อตการเพิ่ม cooldown ของมังกรจบนะครับก็ไม่ต้องใช้รูคไม่ต้องใช้อะไรละก็ใช้แค่นี้แหละประมาณนี้นะใครไม่มีโคลอี้นะครับก็อาจจะต้องใส่รูคเข้ามาแทนตำแหน่งของอาริสนะครับเพื่อเอามากันเพิ่ม cooldown ให้ เพื่อนในทีมที่จะโดนมังกรเนี่ยโฉบแล้วเพิ่ม cooldown สามสิบวิอะไรอย่างนี้นะโอเคตอนนี้มอนก็ใกล้ตายแล้วนะครับก็ผ่านมาประมาณห้านาทีนะผมคิดว่าน่าจะมาไม่เกินหกนาทีก็น่าจะจบบอสตัวนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ของแน่นกว่านี้หรือว่ามีทีมที่พร้อมกว่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้อาริสเอ้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้โคลอี้ในการมาโฉบเนี่ยสามารถรับท่ามังกรได้เนี่ยก็จะจบได้ไวกว่านี้ครับอาจจะไวกว่าห้านาทีนะแต่สำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับเป็นชนชั้นกลางแบบผมนะครับไม่ได้เอาของ พี วี อี เลยมาแน่นมากมายนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผ่านได้ค่อนข้างชัวร์และง่ายนะครับจะเห็นว่าผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะมีแค่โคอี้กับเซอินได้ออกท่ากันอยู่สองคนนะครับเนี่ยตายแล้วนะครับประมาณห้านาทีครึ่งนะอันนี้คือวิธีแรกนะครับของเราก็คือวิธีการใช้เซอินนั่นเองนะครับโอ้ได้ทำมังกรลึกลับด้วยนะ อ่าหลังจากที่เราดูทีมเซอินไปแล้วนะครับมาทีมที่สองนะครับคราวนี้เป็นทีมเวทบ้างนะครับก็จะใช้ Velika เป็นหลักสำหรับใครที่ไม่ได้ปั้นเซอินมาแน่นนะครับแต่ว่ามี Velika อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ Velika เนี่ยในการผ่านปีกแห่งพายุได้อยู่นะครับโดยที่เราเปลี่ยนตัวอารากอนเนี่ยเป็นซีกนะครับเพราะอะไรเพราะว่า Velika เนี่ยมันมี passive ในการกันการสะท้อนอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องใส่อารากอนมาเพื่อช่วยป้องกันการสะท้อนให้ตัว damage หลักของเราก็ได้นะครับผมใส่ซีกมาเพื่อทำให้ Velika เนี่ยสามารถวน ulti ได้สองรอบเพราะว่า ultimate ของตัวของซีกเนี่ยมันสามารถทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองก็คือง่ายๆคือเราเอา Velika เนี่ยทุ่มอุกกาบาตไปรอบนึงถ้าแม่งไม่ตายก็ให้ซีกใช้ ulti แล้ว Velika ก็สะสมเกจปลุกพลังใหม่แล้วใช้ ulti อีกรอบนึงตายแน่นอนนะครับของเนี่ยไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับของผมมีแค่นี้เองนะครับก็สามารถจบมังกรตัวนี้ได้นะครับใครที่ Velika ของแน่นมากๆเนี่ยอาจจะทุ่มอุกกาบาตทีเดียวแล้วก็ใช้ท่าหนึ่งไปอีก สองสาม ทีมันก็น่าจะตายแล้วนะครับแต่ของผมเนี่ยอย่างที่บอกผมชนชั้นกลางนะครับของไม่ได้แน่นมากนะครับอันนี้ผมจำลองให้ดูว่าของไม่ได้แน่นอะไรมากนะครับก็สามารถจะผ่านได้นะครับ Creator Skull จำเป็นต้องใส่ไหม เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ครับใส่ใส่เป็นตัวไอ้ที่มันช่วย buff damage เวทก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ Creator Skull ก็ได้แต่ผมอุตส่าห์หา Creator Skull มาผมก็เลยมาใส่เล่นๆเฉยๆนะครับมันช่วยเพิ่ม damage จุดอ่อนไงแต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเคในเกมจะประมาณไหนไปดูกันนะครับ เอาล่ะเข้ามาในเกมกันอีกครั้งนะครับคราวนี้เป็นทีมเวทบ้างนะเปิดเกมมาก็เหมือนเดิมนะครับให้โคลอี้เนี่ยออกไปเพิ่ม cooldown ก่อนนะครับแล้วค่อยให้โคลอี้ใช้ท่าบนเพื่อ debuff มังกรให้มันโดนโจมตีแรงขึ้นจากนั้นก็เอาตัวของบริก้านะครับจ่ายท่าล่างสลับกับท่าบนไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าซีกมีจังหวะใช้ ulti หลังจากที่บริก้าใช้ ulti ค่อยใช้นะครับคือซีกอ่ะมันจะได้ ulti ก่อนแหละแต่ว่าไม่ต้องรีบใช้คือให้บริก้าเนี่ยใช้อุกกาบาตก่อนแล้วค่อยให้ใช้ซีกเนี่ย ulti ตามแล้วบริก้าจะใช้อุกกาบาตได้อีกรอบนะครับคือทีมเวทเนี่ยมันก็จะมี mechanic ที่ซับซ้อนขึ้นมาจากทีมเซอินขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ใครที่ชอบบริก้าหรือว่ายังไม่ได้ปั้นเซอินเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ในการผ่านได้เหมือนกันนะครับมันผ่านค่อนข้างง่ายนะแล้ว damage บริก้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะครับคือค่อนข้างจะชัวร์ว่า จบมังกรได้ไม่นานเกินไปแน่นอนนะครับใครที่ Velika เนี่ยของแน่นมากๆก็อาจจะจบได้ในอุกกาบาตลูกเดียวก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกของผมผมเนี่ยของไม่ได้เยอะมากนะครับที่ผมใส่มาให้ Velika ในทีมนี้นะดังนั้นเราก็จะมาดูว่ามันจะจบที่เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะทีมไหนในวันนี้ที่ผมเอามา present นะครับทั้งสามทีมนะให้ความสำคัญกับการที่โคลอี้ต้องออกไปใช้ท่าหนึ่งก่อนนะครับเพื่อเพิ่ม cooldown ให้บอสได้ชัวร์ๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาบอสมันตีธรรมดาเนี่ยมันลด cooldown ตัวเองด้วยนะครับดังนั้น เราจะต้องพยายามกะเผื่อนะครับถ้ามันเหลือสักประมาณกับใกล้ๆสิบวิแล้วเราก็ควรจะให้โคลอี้ไปปาดได้แล้วนะครับไม่งั้นเราอาจจะโดนท่าของบอสเนี่ยป่วนได้นะครับโอเคผมได้ใช้อุกกาบาตครั้งแรกแล้วตึ้มตึ้มตึ้มนะครับสิบล้านนะฮะ คือถ้าผม buff ด้วย Creator Skull เนี่ยมันจะประมาณสิบล้านแต่ถ้าไม่ buff เนี่ยมันจะประมาณหกล้านเจ็ดล้านซึ่งถ้าโยนไปสองรอบเนี่ยก็พอจะจบบอสตัวนี้ได้อยู่เพราะว่ามันมี damage เติมมาจากท่าหนึ่งของตัว Velika ด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าเรามี Creator Skull หรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเปลี่ยน Creator Skull เป็น ตัวของ ตัว buff damage เวทตัวอื่นเนี่ยมันก็ได้ damage ประมาณนี้เหมือนกันนะครับปาลูกหนึ่งของไม่ได้แน่นมากเนี่ยก็เฉียดเฉียดสิบล้านดังนั้นปาสองลูกจบเกมได้แน่นอนนะครับผมใช้ ulti ของซีกไปแล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่า Velika ก็จะสามารถเก็บเกจปลุกพลังได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ค่อยๆเก็บไปนะครับแล้วเราค่อย ใช้ ulti ให้ Velika อีกรอบหนึ่งก็จะจบบอสมังกรตัวนี้ได้นะครับจะเห็นว่าบอสเนี่ยเหลือเลือดไม่ได้เยอะหรอกนะครับดังนั้นถ้าใครที่ Velika แรงๆหน่อยเนี่ยมันอาจจะตายไปแล้วนะครับดังนั้นเราจะสามารถจบได้ภายใน สี่ถึงห้า นาทีได้นะครับอันนี้ผมโลภ damage ไปนิดนึงนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมถ้าเรามีช่องให้บอสใช้ท่าเนี่ยเราก็จะโดนสถานะผิดปกติได้ดังนั้นทางที่ดีเนี่ยเราควรที่จะใช้ท่าหนึ่งของโคอี้ก่อนที่จะใช้ท่าอื่นๆนะครับ อันนี้ผมยังพอแก้ลำกลับมาได้เพราะว่า Creator Skull มันล้าง debuff ได้นะ โอเคปึ๊บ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 นะครับโอเคใช้อุกกาบาตได้แล้วก็น่าจะจบได้แล้วนะครับก็เวลาก็ใกล้ๆกับเซอินนะครับสำหรับ Velika ที่ของไม่แน่นอย่างผมนะก็ประมาณห้านาทีกว่านะครับโอเคจบไปสำหรับทีม Velika นะครับก็จะเห็นว่าไม่ได้ยากมากนะครับ ทีมสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือทีมของสปีน่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปั้น Velika ยังไม่ได้ปั้นเซอินเพิ่งเล่นมาได้ไม่นานแล้วก็เอางบไปลงกับตัว พี วี พี อยู่อะไรประมาณนี้นะยังไม่ได้มาลงตัว Mid Awake ของ พี วี อี อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้สปีน่าผ่านได้นะครับโดยที่เราจะเน้นอยู่สามตัวก็คือสปีน่าโคลอี้แล้วก็เอสนะครับ เอสเนี่ยถามว่าไม่ใส่ได้ไหมจะใส่เป็นไอรีนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ S มันมี buff damage คิได้ไงแล้วก็มันเป็นตัวที่แบบไม่ต้องปลุกพลังเทพเจ้าด้วยก็สามารถใช้ได้นะนะผมก็เลยเลือก S มาให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้ผ่านได้แล้วก็สปีน่าของผมเนี่ยผมใส่อัญมณีป้องกันการสะท้อนลงไปผมก็เลยจะไม่ใช้ตัวของอารากอนมาช่วยในการป้องกันการสะท้อนนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีอัญมณีป้องกันการสะท้อนแล้วมีอารากอนเนี่ยก็จะใช้อารากอนแทนก็ได้นะครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยใส่เป็นตัวอะไรก็ได้ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้สปีน่าเนี่ยมันจบเกมให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามันจบเกมช้าเกินไปเนี่ยก็อาจจะโดนมังกรเนี่ยตีธรรมดาตายได้แต่ว่าถ้าสปีน่าเราพอมีของสักหน่อยนึงเนี่ยผมใส่ของมาประมาณนี้มันก็จะสามารถผ่านมังกรได้เหมือนกันนะครับแต่จะเสียเวลากว่าการใช้ Velika กับเซอินแค่นั้นเองนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มี Velika ไม่มีเซอินหรือว่า Velika เซอินรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโอเคอะไรประมาณนี้นะ โอเค อีก สอง ตัวผมจะใส่เป็นอะไรดีเอ่ยอ่ะอุตส่าห์หามาได้ก็ใส่ Creator Skull ก็ได้นะครับ มันมีตัวที่ช่วยเพิ่ม damage เวทตัวอื่นอยู่นะครับ อย่างตัวของซินเวียเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม
วิญญาณของเธอฉันจะรักษา
damage เวทให้เพื่อนได้ก็จะใส่ซินเวียก็ได้นะครับ แต่ผมมี Creator Skull ผมเลยใส่ Creator Skull นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใส่ตัวนี้ขำๆนะอุตส่าห์ได้มายังไม่ได้ทำคลิป พี วี พี เลยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ โอเค ใส่ทีมประมาณนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นยังไงอะเอา Creator Skull มา buff แล้วก็ตัวของ ไอตัวเฟนรีเนี่ยผมใส่มาขำๆจริงๆนะครับ ผมจะมาลองด้วยว่าไอ้ท่าท่าที่ สอง ของมันเนี่ยที่มันบอกว่า
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
เพิ่ม damage คริเพิ่ม damage จุดอ่อนเนี่ยมันช่วยใน พี วี อี สักแค่ไหนนะประมาณนี้เฉยๆนะครับ แต่จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ อย่างที่บอกแค่นี้ก็น่าจะผ่านได้แล้วนะ ไปดูกันในเกมนะครับว่าจะผ่านได้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับสปีนา โอเค เข้ามาในเกมกันนะครับ step ก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือเอาโคลอี้เนี่ยเปิดด้วยท่าหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเพิ่ม cooldown บอสให้บอสมันใช้ skill ไม่ได้นะครับ ตามด้วยท่าบนของโคลอี้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยลดพลังป้องกันของบอส แล้วก็ทำให้บอสโดนโจมตีแรงขึ้นเนี่ย สิบสอง turn นะครับ อย่าลืมว่ามันแค่ สิบสอง turn นะครับ ดังนั้นทุกๆ สิบสอง turn เราควรจะมาเติมท่าบนของโคลอี้ใส่บอสด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะตีไม่เข้านะครับโอเค หลังจากนั้นก็ให้สปีน่าจ่าย damage ตามอัธยาศัยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งใจไม่ใส่อารากอนเข้ามาแล้วก็ไปใส่อัญมณีป้องกันการสะท้อนให้ตัวของสปีน่าเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะให้ดูว่าสปีน่าเนี่ยต่อให้ไม่มีอารากอนหรือไม่มีอาริสมาช่วยในการลด cooldown เนี่ย มันก็สามารถวนท่าได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวของสปีน่ามาเล่นง่ายตรงที่มันมีท่า ulti ที่สามารถวนใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ulti มันเนี่ยช่วยเพิ่ม damage เวทให้ตัวเองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นต่อให้เราไม่ใส่ตัวเพิ่ม damage เวทมาเนี่ย มันก็พอมี damage ในตัวนะครับ คือเป็นตัวกลางๆอ่ะไม่ได้ damage สุดแบบเซอินหรือเบลิก้า แต่ก็สำหรับมือใหม่ก็พอเอามาใช้แก้ขัดได้ประมาณนี้นะ อันนี้ผมลองให้ ตัวเฟนรีใช้ท่าบนดูนะครับว่าเออสปีน่าจะตีแรงขึ้นสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็ไม่ได้แรงอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเอ่ออัญมณีที่ช่วยเพิ่ม damage คริ damage จุดอ่อนให้สปีน่ามันน่าจะพาสปีน่าเนี่ยไปใกล้ๆขีดจำกัดของการเพิ่ม damage แล้วนะครับ ดังนั้นเฟนดีมาหอนใส่เนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยว่ะ แต่ก็ใส่มาขำๆนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้เฟนรีออกคลิปไหนเลยนะครับ กลายว่าเฟนรีเนี่ยได้ออกคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะเอาเฟนรีมา พี วี พี ให้ดูนะครับ แต่เฟนรีผมก็ยังไม่ได้เวล สี่สิบสี่ เลยนะ จะเห็นว่ามันวนท่าอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ เราให้ความสำคัญกับการเพิ่ม cooldown บอสก่อนนะ โอเค ตอนนี้บอสเราก็โอ้บอสจะใช้ท่าได้นะครับ เราก็ให้ตัวของโคลอี้ไปปาดนะครับ ถ้าบอสเนี่ยมันติด cooldown เหลือสัก ยี่สิบ วิเราก็ควรให้โคลอี้ไปปาดซ้ำได้แล้วนะครับ เพราะว่าบอสมันตีธรรมดาแล้วมันลด cooldown ตัวเองตรงนี้ต้องไม่ลืมนะครับ อ่าพอเราปาดเสร็จปุ๊บเราจะทำอะไรก็ได้ตามอัธยาศัยของเรานะครับ ใช้ท่าบนสลับท่าล่างไปเรื่อยๆ ท่าล่างของสปีน่าเนี่ยมันช่วย reset cooldown ให้ท่าบนนะครับ แล้วท่าบนของสปีน่ามันช่วยดูดเลือด ดังนั้นสปีน่าไม่ตายแน่นอน แล้วก็จ่าย damage ได้เรื่อยๆนะ อาจจะทีละ ห้าแสน เจ็ดแสน แต่มันจ่ายได้แทบทุก turn นะครับ เพราะว่าท่ามันวนมาเรื่อยๆ เห็นไหม ulti มัน reset อีกแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องใช้ซิกมาช่วยนะครับสปีน่ามีเอฟเฟกในการที่ทำให้ ulti เนี่ยใช้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้ามีช่องว่างของเวลาเนี่ยช่องว่างแบบสปีน่าก็ติด cooldown อยู่ตัว โคลอี้ก็ใช้ท่าล่างไปแล้วเราค่อยเอาโคลอี้เนี่ยใช้ท่าบนเพื่อเติม debuff บอสไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะใช้เวลาสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ ตัดภาพนิดนึงนะครับอันนี้มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับคือจ่ายท่าล่างโคลอี้ท่าบนโคลอี้แล้วก็วนท่าสปีน่าไปเรื่อยๆนะครับขอตัดเวลาไปนิดนึงนะครับจะได้จบคลิปได้เร็วหน่อยนะก็ผ่านจากนาทีที่ห้ามาที่นาทีที่เก้าเลยนะครับจะเห็นว่าทีมมันก็เลี้ยงตัวเองมาเรื่อยๆครับวนท่าแบบห้านาทีแรกเนี่ยมาเรื่อยๆนั่นแหละไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับแป๊บเดียวก็จะจบแล้วนะครับก็จะเสียเวลาประมาณสิบนาทีนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสปีน่าเนี่ยมันเป็นตัวลงทุนต่ำนะครับสำหรับคนงบน้อยหรือยังไม่ได้ปั้นตัวมิดอเวนะครับถ้าใช้ตัวมิดอเวมันเร็วกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าใครที่ยังมีแค่สปีน่าเนี่ยใช้จบได้แน่นอนถ้าสปีน่าคุณมี damage ประมาณเกิน ห้าแสน ขึ้นมาครับประมาณ หกเจ็ด แสนเนี่ยก็สามารถจบบอสอุปกรณ์เลเวลแปดได้แน่นอนนะครับประมาณนี้นะอ่ะเห็นไหมพอใกล้ๆ turn ที่ห้าสิบเนี่ยบอสจะเริ่มตีธรรมดาแรงแล้วแล้วก็รีบๆจบไปนะครับซึ่งไม่น่ายากอะไรมากนะครับ อ่า จบนะครับโดยใช้สปีน่าก็สามารถผ่านได้ครับ อ่าสุดท้ายนะครับก็เป็นวิธีการจัดทีมแล้วก็จัดการตั้งค่าการต่อสู้ซ้ำนะครับซึ่งมันก็คือการที่ถ้าเราจะปล่อยฟาร์มอย่างบางคนเนี่ยอยากจะฟาร์มทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับเปิดมือถือทิ้งไว้ทั้งคืนหรือว่าเปิด emulator ในคอมเนี่ยทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วปล่อยมันฟาร์มด่านนี้ไปเรื่อยๆเพื่อหาของนะครับหาไอ้เม็ดที่จะเอาไปแลกอุปกรณ์สวรรค์อะไรอย่างนี้นะเราก็สามารถตั้งค่าได้ประมาณนี้เลยนะครับมันง่ายมากๆนะครับก็คือขอแค่มีเซอินกับมีโคลอี้นะครับเราก็ตั้งให้โคลอี้เนี่ยใช้ท่าล่างแล้วก็บนแล้วก็ให้เซอินใช้ท่าฟันแค่นี้เองนะครับแล้วก็เอาไอ้ตัว ulti ของเซอินไว้ประมาณอันดับสามก็ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากนะเพราะเพราะว่าอะไรเราต้องการความชัวร์ในการที่โคลอี้จะออกไปลด cooldown เขาก่อนนะครับแล้วก็ให้แน่ใจว่าเราจะมี debuff ของโคลอี้เนี่ยอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะมันอาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ก็สามารถใช้ฟาร์มได้ง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างจะผ่านชัวร์อะไรประมาณนี้นะ ตัวของอย่างตอนแรกผมใช้ Aris เข้ามาในทีมใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมเอา Aris ออกไปเพราะว่า Aris เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราต่อสู้ซ้ำอ่ะไอตัว cooldown มันรวนนะครับทำให้มันใช้ท่าของโคลอี้เนี่ยบ่อยเกินไปแล้วเราจะเสียเวลามากนะผมก็เลยเอา Aris ออกไปแล้วก็ใส่เป็น Creator Skull จริงๆจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเพื่อเอามา buff damage ให้เซอินแต่ว่าอันนี้ผมเลือก Creator Skull เพราะมันช่วยเพิ่ม damage จุดอ่อนโดยที่เป็นเราไม่ต้องไปกดท่าของมันอะไรประมาณนี้นะจะไม่ต้องเสียเวลามากอ่ะมาดูกันอีกสักรอบนะครับว่าถ้าเราตั้งการต่อสู้ซ้ำแบบนี้มันจะเสียเวลาไหมแล้วก็มันจะออกมาประมาณไหนนะครับ โอเคเริ่มเกมมาแบบที่ผมปล่อยจอยเรียบร้อยนะผมไม่กดอะไรเลยนะครับผมตั้งค่าไว้แค่สี่ลำดับนะครับก็คือใช้ท่าล่างโคลอี้ท่าบนโคลอี้แล้วก็ใช้ท่า ulti เซอินแล้วก็ท่าฟันเซอินนะครับจะเพิ่มลำดับที่ห้าเป็นท่า buff ตัวของตัวอะไรก็ได้อีกก็ได้นะครับอย่างผมจะตั้งเป็นท่าหนึ่งของ Creator Skull เพื่อ buff damage ก็ได้แต่ว่าผมไม่ทำนะครับเพราะว่าเออจะให้เห็นว่าประมาณตั้งแค่สี่ลำดับเนี้ยแล้วเปลี่ยน Creator Skull เป็นตัวอะไรก็ได้เนี่ยมันก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับอย่างถ้าใครไม่มี Irene Mid Awake เนี่ยจะใส่จะใส่ S มาก็ได้นะครับก็ให้ค่าประมาณใกล้ๆกันนะครับก็อาจจะจบช้าลงนิดนึงเพราะว่าตัวของ Irene เนี่ยมันช่วยเพิ่ม damage กายภาพนะครับ จะเห็นว่าการที่เราตั้งค่าให้โคลอี้เนี่ยมันมีความสำคัญในการออกท่ามากกว่าเซอินเนี่ยมันอาจจะทำให้บางจังหวะเราเสียเวลานะครับทั้งที่ buff ของเอ่อ debuff ที่เรา debuff ใส่ดิบอสไปเนี่ยมันยังไปที่ turn ที่เจ็ด turn ที่แปดอยู่เลยมันก็ใช้ท่าบนของโคลอี้ซ้ำไปซะแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะมันจะเสียเวลาขึ้นนิดนึงแต่มันจะได้ความชัวร์นะครับเวลาที่เราไม่ได้มองไงคือเรานอนไปแล้วอ่ะเราเราไปหลับแล้วแล้วเราก็ปล่อยเกมมันเล่นไปเนี่ยถ้ามันมีตาบางตาที่แพ้เราก็จะเสียเวลาไปฟรีๆนะครับดังนั้นผมเอาความชัวร์ก่อนว่าโคลอี้ได้ตัด cooldown บอสแน่ๆโคลอี้ได้ debuff บอสแน่ๆแล้วเซอินได้ฟันเต็มเต็ม damage แล้วมันจะจบเกมได้ภายในหกนาทีอะไรประมาณนี้นะที่ผมคิดไว้นะครับใครที่เซอินของแน่นกว่านี้หรือว่าสามารถใช้ทีมที่มันไม่ต้องใช้ตัวของโคลอี้มาลด cooldown บอสเนี่ยสามารถยืนชนกับบอสได้เนี่ยก็อาจจะจบเร็วกว่านี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าการที่เราใช้โคลอี้เนี่ยมันทำให้เกมนี้มันค่อนข้างจะชัวร์นะครับยังไงเราก็ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนอยู่แล้วนะครับกุญแจเราก็มีจำกัดดังนั้นเราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ของไม่ได้แน่นมากนะครับเห็นไหมตอนนี้เซอินเราเริ่มตีเข้าไปใกล้ๆสามล้านแล้วครับยิ่งเลือดบอสน้อยลงเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่า damage จุดอ่อนเนี่ยมันจะแรงขึ้นตามเลือดที่หายไปของบอสนั่นเองนะครับ ปรับ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับก็วนท่าอยู่แค่นี้ปึ๊บเห็นไหมบางทีเราจะเสียเวลาใช้ท่าบนของโคอี้ไปโดยที่ไม่จำเป็นอะแต่ก็มันก็จะได้ความชัวร์ในแง่ที่ว่าบอสเนี่ยมันจะโดน debuff ตลอดเวลาก่อนที่เซอินจะไปฟันแน่นอนเพราะเซอินอยู่ลำดับที่สี่นะครับลำดับท่าฟันเนี่ยมันอยู่ลำดับที่สี่นะ โอเคปึ๊บปึ๊บปรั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 บ โอเคใกล้ๆสามล้านเห็นไหมเห็นจะเห็นว่าตัวเลขอ่ะมันค่อยๆขยับไปใกล้ๆสามล้านเรื่อยๆทั้งที่เอ่อ buff debuff อะไรต่างๆก็เท่าเดิมนั่นมันเป็นผลมาจาก damage จุดอ่อนนะครับที่บอสยิ่งเลือดน้อยเรายิ่ง damage จุดอ่อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ปั๊บฟันชึบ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  อ่าสามล้านละเมื่อกี้ยังสองล้านเก้าอยู่เห็นไหม damage จุดอ่อนเนี่ยมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นมานานนะเราเพิ่งกลับมาเล่นอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้บอสมันตีอารากอนแล้วอารากอนได้สวนนะครับเราก็เลยได้ลด cooldown เซอินใช้ท่าเนี่ยสอง turn ติดอะไรประมาณนี้นะ ปึ๊บเนี่ยก็จะมาเสียเวลาโคลอี้ใช้ท่าท่าล่างท่าบนก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยให้เซอินจ่ายท่าอะไรประมาณนี้ก็เสียเวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับจากห้านาทีครึ่งก็อาจจะเป็นหกนาทีอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ความชัวร์มาก็ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับสำหรับการฟาร์มของเดี๋ยวได้ของอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปอธิบายท้ายคลิปนะครับว่าของอะไรที่เราต้องการจากการลงถ้ำมังกรระดับแปดนะทำไมเราถึงต้องดันด้นมาลงมันทั้งที่มันยากชิบหายนะครับ เอาล่ะหลังจากที่ผมลองฟาร์มมาเมื่อกี้นะครับผมลงถ้ำมังกรลับไปด้วยนะครับถ้ำมังกรลับระดับแปดของถ้ำมังกรอุปกรณ์นะก็จะได้กล่องที่เป็นรูปอะไรเอ่ยแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจทำเป็นรูปนี้หรือว่ามันยังไม่มีรูปกันแน่นะครับแต่ก็ลองเปิดดูนะว่าจะได้อะไรบ้างนะผมได้มายี่สิบเก้ากล่องนะครับ ป๊าบโอ้โหอย่างเกลือนะครับโอเคได้ได้ของมาขายนิดหน่อยนะครับก็ยังไม่ได้ของพิเศษนะนะแต่เมื่อกี้ผมก็ฟาร์มต่อด้วยนะครับแล้วก็ได้มาอันนึงนะครับสำหรับไอเทมพิเศษที่มาใหม่นะครับก็คืออันนี้นะครับน้ำตาแห่งพายุนะครับน้ำตามังกรนั่นเองนะครับมันจะสามารถใช้ในการแลกของได้ไม่ใช่อันนี้นะอยู่ในแท็บใบเรียกนะครับมันจะสามารถใช้ เนี่ยเรียกอุปกรณ์แห่งสวรรค์ได้นะครับเป็นใบเรียกนะก็คือว่าเอาถ้าเอาน้ำตามังกรมาแลกอ่ะมันจะสุ่มอุปกรณ์สวรรค์ให้เราเราจะเลือกไม่ได้ว่า เราจะได้อุปกรณ์สวรรค์เป็นออฟไหนนะครับเป็นความเร็วเป็น critical เป็นจุดอ่อนไม่รู้นะแต่ว่าใช้น้ำตามังกรไปแลกได้น่าจะใช้สักสิบหยดมั้งต่อต่อหนึ่งอันดังนั้นก็ไปฟาร์มกันดูนะครับแล้วก็สะสมน้ำตามังกรเพื่อเอามาแลกอาวุธสวรรค์ซึ่งมันสำคัญมากๆตอนนี้ในแง่ที่ว่าถ้าเราได้ของความเร็วมาเนี่ยเราจะมี speed เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งทำให้เรา speed นำชาวบ้านนะจะเห็นว่าตอนนี้ถ้าเราขึ้นไป rank เกิน ห้าพัน เนี่ย speed เขาจะเกิน แปดสิบเก้า แล้วนะครับเพราะว่ามันมีอาวุธสวรรค์เข้ามาที่ speed มันมากกว่าอาวุธอื่นๆนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็สามารถผ่านได้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่ผ่านหรือติดอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามผมไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ